Off season เนี่ยก็จะมีสุ่มตรวจได้นะเขาเรียก testing pool อะ testing pool หมายถึงว่านักกีฬาบางคนถูก
อ่า
include เข้าไปในระบบสุ่มตรวจของ FIBA นะ
อืม
ซึ่งในประเทศไทยตอนนี้มีอยู่คนเดียว
เอาเหรอ
จูนเหรอครับ
ใช่น้องจูนน้องจูนก็ถูก
อ่า
include เข้าไปใน testing pool ของ FIBA เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะฉะนั้นเนี่ยน้องจูนต้องลงทะเบียนในระบบเขาเรียก
อืม
administration อะไร anti doping system ของเขานะครับแล้วก็ต้องแจ้งที่อยู่แจ้งที่ซ้อมแจ้ง
อืม
อืมโอ้
ที่พัก 24ชั่วโมงต้องรู้ว่าจูนอยู่ที่ไหนนะครับ
ระหว่างแข่งเหรอครับหรือว่าตลอดเวลา
ตลอดเวลาไง off season ก็ต้องแจ้งอย่างตอนนี้เขาต้องแจ้งที่อยู่ว่าพักอยู่ที่ไหนสถานที่ซ้อมอยู่ที่ไหนซ้อมช่วงไหนบ้างเบอร์โทรศัพท์อีเมลให้ไว้หมดฉะนั้นเนี่ย
โอ้โฮ
FIBA จะส่ง anti doping officer มาแล้วก็บอกว่าจูนมาตรวจโดปหน่อยได้ตลอด
อืม
อืม
จริงๆอ่ะมันมีอบรมของกกทอยู่แหละแต่ว่าเดี๋ยวจะต้องกระตุ้นเพราะว่าเริ่มมีอย่างที่บอกนักกีฬาไทยเริ่มโดนเข้าไปใน testing pool แหละเขาเรียกว่า whereabout กฎเนี้ยคุณต้องแจ้งที่อยู่แจ้งที่พักแจ้งที่ซ้อมแล้วก็เวลาที่เขามาตรวจเนี่ยเขามีเวลาว่าถ้าคุณไม่มารายงานตัวภายในถ้าจำไม่ผิดครึ่งชั่วโมงมันก็ถือว่าคุณขาดนะครับตามกฎ
อืม
อ๋อ
ก็คือโดนแบน2ปีนะครับ โดนแบน 2ปีแต่ว่าก็อุทธรณ์ไปไม่รู้แหละแต่ว่าเบื้องต้นโดน2ปีก่อนเลย
อัน ครับ
ถือว่า
อืม
คุณไม่มารายงานตัว
อันนี้ผมมีคำถามว่าคือเหมือนนักกีฬาเนี่ยเหมือนทาง FIBA เขาจิ้มมาเลยใช่ไหมครับว่าขอคนนี้แล้ว
ใช่ ถูก
คนนักกีฬาก็มันจำเป็นไหมครับที่ต้องอยู่ในระบบหรือว่านักกีฬาปฏิเสธได้
อืม
ก็ถ้าปฏิเสธก็เล่นในรายการที่เป็นของ FIBA ไม่ได้
แปลว่า
เองเลย
ถ้าสมมุติอย่างเงี้ยนักกีฬาเก่งๆเขาก็จะจิ้มเลยว่าคนนี้ต้องอยู่ในระบบ
ถูก
Anti Drug อะไรสักอย่างแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้ว
anti doping system
Anti
อืม
Doping System แล้วคราวนี้ต้องแจ้งเขาผมอยากรู้ว่าบอกว่า24ชั่วโมงต้องรู้ว่าเขาซ้อมที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับหมายถึงนักกีฬาต้องแจ้งเราทุกวันเหรอครับหรือว่า
อืม
มันจะมีusername กับ password ครับนักกีฬาจะได้ username กับ password ของตัวเองแล้วก็ผมไม่แน่ใจนะเพราะผมก็ยังไม่เห็น system นี้เดี๋ยวต้องถามจูนเพราะจูนเพิ่งได้มาน่าจะต้นเดือนมั้งต้องถามจูนว่าเขาให้ login เข้าไปแล้วก็ต้องไปแจ้งเขาในระบบเป็นระยะระยะหรือเปล่า
อ๋อเพราะว่าถ้าถามผมคือแบบว่าเราเป็นนักกีฬาเราคงไม่ได้มีเวลาที่จะไปแบบใส่ทุกวันอะ มันคงเหนื่อยน่าดู
ผมเข้าใจเข้าใจแต่ว่าผมก็เข้าใจว่ามันก็คงไม่โหดถึงขนาดว่ามาดักแล้วก็อยู่ๆก็โทรเรียกอะแต่ผมว่ามันก็ต้องแบบขึ้นมาก่อนเป็นสัก2วัน3วันแหละผมว่านะ